สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับกิ๊ฟนะคะ ช่องกิ๊ฟดั้มซิ่งสายป่านะคะ อันนี้ก็วิ่งงานปากบ่อนะ แต่ว่ารถกิ๊ฟจอดอยู่พู้น มันไกลโพดก็เลยให้เพิ่นแล่นนะ ให้เพิ่นแล่นก่อน เบิ่งรถไถ งานรถไถ รถไถนี่หนักเลย เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว เป็นดินเปียก ดินซุ่มนั่นนะ เออ ตาย มันเป็นดินซุ่มนะ เข้าไปเทในบ่ได้ นี่ ใส่เกียร์เดียวนะ เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอย อืด ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักที ตาโฮมได้จักเที่ยวแล้วจ้ะ
21
21 ละ รถไถ
สิตายย้อนปากว่า
<laughs> ตายแล้ว หม่องนี่ก็หม่องน้ำลงพอดีเนาะ มันก็ฮ่อมน้ำคักๆ นี่แหล้ว หม่องนี่หม่องต่ำสุดกว่าหมู่นะทุกคน เพราะว่าทางนู้นก็เป็นโนน เป็นโนนเบิด เป็นโนนอ้อมนะ อันนี้ป่าหมอน อันนู้นก็เป็นป่าช้า <laughs> มื้อแลงก็สิได้นอนนี่ รถกิ๊ฟจอดอยู่ต้นฮ่มไม้ ฮ่มไอ้ไม้ป่ายูคา
เบิกเงินเถ้าแก่ไปหานวดมาแล้ว เบิกเงินเถ้าแก่ไปหานวดมาแล้ว
ต้องเจอรถแรง ต้องเจอรถแรงนะ
เดี๋ยวมาโทรดูกูนาย
<laughs> เดี๋ยว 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 ต้องเจอรถแรง ต้องเจอรถแรง ไปบ่ได้ ร้านดำได้นี่พูน <laughs> หม่องดันไปอะ เออ เออ เฮ้ย เออ ขึ้นไปเล่นนำเสี่ยเจมส์กันนะ แต่เบิ่ง โอ้ย น้ำซึมออกแล้ว น้ำซึมออกบ่อละ มื้ออื่นเช้านี้น้ำเต็มพื้นได้เลยเนี่ย แล้วขนาดซอขี้ดิน เออ ไป เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน้ารถไถรถ เอาเบิ่งมื้อแลงเด้อ หน้ารถไถเด้อ โอ้ สงสัยสิได้แก้เมื่อยหลายขวดแล้วเด้อ รถไถอะ มันเทบ่ยอม เทบ่ค่อยลงพร้อมนะทุกคน โอ้ย สลอยอีหลีเด้ ก็ถึงหัวกูบ้างอะนะเมือง โอ้ย พนาดินเหนียว เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวสิขึ้นนำ บ่เคยลองขึ้นจักเทื่อนะ ขึ้นนำแน่ ลองขึ้นแม่ ขึ้นทางไหนนะ เออ ขึ้นมาแล้วนะทุกคน ขึ้น เอาอัน โอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ในแม็คโครนะทุกคน ขึ้นมานะ ครั้งแรกที่กิ๊บขึ้นมานะ เวลาตอนแม็คโครเฮ็ดงานสิ กิ๊บบ่ได้มีโอกาสที่แบบ ที่สิได้ขึ้นมาสิเลยนะ ก็แล่นรถดำอย่างเดียว แต่ว่าเที่ยวนี้ได้มีโอกาสก็เลยขึ้นมาเบิ่งนะทุกคนว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าบอกว่าเอาผู้ละ 20 เที่ยวนะ นี่สามคันก็ 60 เที่ยวไง ของหนูก็อีก โอ้ แบบลงยางแฮงอ่ะ นี่แหละอ้าย ถ้าคิดเบิ่งเอาโลด เวลาเขาอยู่หน้ารถน่ะ
โอ้ย
มันสิแฮงขนาดไหน
นี่คอกเพิ่นสูงซื่อๆดอก คันคอกเพิ่นบ่มีคอกมันก็ลงวางลงต่ำได้เด้อล่ะ
พ่อโอต้องไปหานวดด้วยพ่อโอ <laughs> เออโอ้ รถติดแล้วอะ
น้ำออกแล้วเนาะ น้ำออกบ่อแล้ว
น้ำอยู่ต่ำๆหนึ่ง โอ้โคตรเย็นเลย โอ้เออเออ สั่นดึกดึกดิกดิกดักดัก
เรื่องได้อีกจังน้ำเลย มี
เบิ้งผ่านไทย <laughs> เบิ้งผ่านไทยรถยังวะ เออ กระจก กระจกแตก เออ เออ อย่าว่าแต่ของเพิ่นเบิ่งของเจ้าของเบิ่งมือแม็คโคร มีแต่ขี้ดินเต็มเลย
บ่เต็มหรอก ไปก็นี่ก็เจอ
อ้อยอ้อย เออมันเกิน โยเกะค่ะแก
ดูทางเสียจังเลย
เออ อืม คือโยเกะค่ะแท้ โอ้ยหนาเขาคือแบบนั้น ใครใครอยู่ข้างหลังวะเนี่ยตัวอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย เอาจังไดเนาะ <laughs> บอกว่าแล้วไปแล้วทุกคนไปเอารถมาแลนกัน